ทีนี้ค่ะมีเรื่องของนะคะกิจกรรมดีๆงานแฟร์สุขภาพอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนั่นเองนะคะเรียกว่ากลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งกับงานแฟร์อันดับหนึ่งของประเทศเรื่องของสุขภาพต้องยกให้งานนี้เลยล่ะค่ะโดยเครือมติชนของเรานะคะปีนี้ต้อนรับกระแสสังคมผู้สูงอายุด้วยทีม Healthcare สองพันยี่สิบสอง จักรวาลผู้สูงอายุงานใหญ่แห่งปีนะคะที่มีการแท็กทีมโรงพยาบาลของหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนกว่า สิบสี่ แห่งยกการตรวจสุขภาพแบบครบวงจรมาไว้ในงานนี้งานเดียวเลยล่ะค่ะมาให้บริการประชาชนฟรีนะคะหลังจากที่เราทราบกันดีว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันเริ่มผ่อนคลายแล้วส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยสุขภาพดีไปด้วยกันห่างไกลโรคนะคะอย่างต่อเนื่องมีการไปพูดคุยเรื่องโรคร้ายต่างๆให้ข้อมูลจัดงานเสวนานะคะมีคุณหมอคุณพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญด้านโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหัวใจไวรัสตับอักเสบอัลไซเมอร์กระดูกกล้ามเนื้อโรคตาเรื่องเกี่ยวกับฟันโรคในช่องปากและที่สำคัญเนี่ยค่ะยังมีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ให้กับกลุ่มเสี่ยงฟรีด้วยนะคะเรียกว่างานนี้ใครที่มางานนี้นะคะได้รับกิจกรรมทั้งความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพรวมไปถึงมีวัคซีนฟรีให้อีกด้วยครบจบในงานเดียวฟังกันดีๆค่ะคุณผู้ชมคะจัดที่ไหนสามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้นห้าศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์นะคะตั้งแต่สามสิบมิถุนายนค่ะสามสิบมิถุนายนไปจนถึงวันที่สามกรกฎาคมหกห้านะคะสิบโมงครึ่งถึงสองทุ่ม สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มใครนะคะที่สามารถจัดเวลาในช่วงสิ้นเดือนได้บุ๊กไว้เลยนะคะสามสิบมิถุนาถึงสามกรกฎาคมห้ามพลาดนะคะพลาดไม่ได้เพราะว่าเดินทางก็สะดวกสบายเลยทีนี้ทางด้านของทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนเนี่ยหรือ บี อี เอ็ม นะคะจัดโครงการ Healthy Journey with บี อี เอ็ม ด้วยการสนับสนุนโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนในการไปตรวจสายตาแล้วก็ผ่าตัดต้อกระจกฟรี ห้าสิบ เคสในงานนี้เท่านั้นใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะเรื่องของต้อกระจกตาสามารถนะคะไปร่วมงานนี้ได้แล้วก็ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนใครด้วยยังไม่พอคุณผู้ชมยังไม่พออย่างที่ทราบกันดีว่าแท็กทีมกันมา สิบสี่ โรงพยาบาลรัฐแล้วก็เอกชนหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาร่วมงานยังมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชเนี่ยไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะเจ็ดกลุ่มเสี่ยงฟรีนะคะฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในงานนี้ค่ะอ่ะเชิญชวนนะคะทุกท่านจะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นครอบครัวมากับแฟนกับเพื่อนมาได้หมดเลยล่ะค่ะเตรียมตัวกันล่วงหน้าและที่สำคัญนะคะมาร่วมงานนี้อย่าลืมนำบัตรประชาชนมาด้วย แล้วสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวหรือว่าแพ้ยาเนี่ยแจ้งนะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้รับการตรวจรักษาโรคได้ฟรีทุกคน แต่ว่าคนละหนึ่งรายการต่อวันเท่านั้นนะคะ ย้ำกันนะคะ หนึ่งคนต่อหนึ่งรายการ แล้วก็ต้องนำบัตรประชาชนมาลงทะเบียน Healthcare สองพันยี่สิบสอง จักรวาลผู้สูงอายุนะคะ สามสิบ มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมสามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น ห้า นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะ สิ้นเดือนนะคะ เคลียร์ตารางงาน เคลียร์ตารางคิว มาตรวจสุขภาพกับงานแฟร์อันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ที่เครือมติชนของเรานั้นจัดให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนั่นเองค่ะ